โฮจิ๋นจอมพลใหญ่ประจำราชสำนักฮั่นในรัชสมัยของพระเจ้าเลนเต้ เขาควบคุมอำนาจทางการทหารทั้งหมด แต่มักมีเรื่องกระทบกระทั่งขัดใจกับเหล่าขันทีอยู่เสมอ เมื่อการปราบปรามโจรโพกผ้าเหลืองราบคาบ และพระเจ้าเลนเต้สวรรคต โฮจิ๋นก็วางแผนกำจัดเหล่าสิบขันทีต้นตอแห่งความวิบัติทั้งปวงทันที แต่วิธีที่โฮจิ๋นเลือกกลับทำให้เขาเองต้องตาย และบ้านเมืองเข้าสู่ความวิบัติที่หนักกว่าเก่า โฮจิ๋นแต่เดิมเป็นคนเชือดหมูขาย บ้านเกิดอยู่ที่เมืองยีหลำ ดวงชะตาวาสนาดีที่เขามีน้องสาวสวย น้องสาวของโฮจิ๋นได้เข้าถวายตัวเป็นพระสนมของพระเจ้าเลนเต้ เขาเองก็เข้ารับราชการด้วย ต่อมาเมื่อพระนางโฮเฮาน้องสาวของโฮจิ๋นได้เลื่อนตำแหน่งเป็นพระอัครมเหสี โฮจิ๋นเองก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นจอมพล ควบคุมกำลังทหาร